กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมต่องนะครับ กับเกม Zone4 Extreme ครับผม วันนี้เราจะมารีวิวดันเกฟ2กันนะครับ กับเซตไรเดอร์บวก7บวก9แล้วก็จะเป็นแคสใหม่ที่ราคาไม่ถึง 200 ครับผมตอนนี้ ราคาถูกมากๆ แล้วก็จะเป็น 3 หลังกระทงครับ และ skill ผมก็จะเป็นลงดีหน้าบวก9ลงดีหลังบวก8 E บวก9ครับ แล้วก็จะเป็นฉายา E แรง 30% แล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยง ตัดจะประมาณนี้ แล้วก็ตัดรวมๆผมก็จะประมาณนี้นะครับ ฮิต 3,600 สเปรย์ 3,600 crit rate 100 crit damage 203 ตามนี้เลยครับ เราจะมาลงดันเกฟ2กันนะครับผม ไปรับชมกันได้เลยครับผม ไปเราจะไหวกันหรือเปล่ากับแคสใหม่ ที่ราคาแสนจะถูกกับเซตไรเดอร์ที่ราคาแสนจะถูกเหมือนกันครับด่านนี้ก็จะชิวๆหน่อยนะครับด่าน1แล้วเราไปด่าน2เก็บของครับเก็บของ ทุกอย่างตรงนี้มีราคาหมดเลยนะครับ เราสามารถเอาไปต่อยอดได้หมดเลยนะครับผม พวกสมุดนินจาที่มันจะมีเป็นเซต4อย่างนะครับ เราจะสามารถไปแลกของได้ด้วย ไปกันต่อไปกันต่อแปลว่าแคสนี่แคสที่ได้แคสใหม่นี่คือดีมากเลยนะครับผม ราคาไม่ถึง200แต่ราคาไม่ถึง200แต่ของคุณภาพเกิน100เลยครับผม แคสนี้ เจอตัวระเบิดนี่เราต้อง E ไปเลยนะครับ อย่าไป เดินไปลงดีใส่มันนะครับ เผื่อพลาดแล้วเวลามันจะไหลครับผม ตัวระเบิด เติมมานาให้เต็ม เราเจอบอสแล้ว เรียบร้อยครับผมบอสแตก สวย ที่จริงเวลาน่าจะเร็วกว่านี้เยอะมากเลยนะครับ อันนี้ผมพลาดตัวกระดูกดาบอะครับ มาโจ๊ก ทุกคนก็ลองไปดูกันได้นะครับผม แคสงบไม่ถึง พันนะครับ แต่ลงดันได้ทุกดัน เซตไรเดอร์ก็ไม่ถึงพันครับผม นี่ครับ เซตไรเดอร์ผม แคสผม 6 ส่วน แคสใหม่นะครับ อันนี้ ใส่ 3 ส่วนได้ ดีมากเลยนะครับ ได้ All Attack บวก100 Crit Damage บวก5 ใส่ 6 ส่วนได้ All Attack 100 All Def อีก 200 จะเป็นสายถึกไปด้วยครับผม แล้วก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม กับการรีวิวเซตไรเดอร์ลงดัน Grave 2 นี้ ชอบกันไหมครับผม ถ้าชอบกันผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe แล้วก็1คอมเมนต์ ขอบคุณครับ